เต็มตะกร้าเลยครับ ตัดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยมาเอาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้คัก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  เห็นปะ หน่อไม้หวานครับต้มน้ำเดียวแกงเลยเลยครับเนี่ย นะครับ นี่ตาแกตัดอยู่ ทีเดียวเลย
ขายที่เดิมเหรอ
มีฝั่งนู้นอีกแล้วตา มีฝั่งนู้นอีกแล้ว พาไปดูไปดูฝั่งนู้นครับ ตาแกขายโลละสิบบาทเองครับ นะครับ มาเด้อเพื่อจะเอาครับติดต่อพ่อเลี้ยงได้ครับเนี่ย
ไหนต้องถือหน่อไม้ไป
มีสวนอยู่ฝั่งนี้อีก
มันไม่ต้องใส่ด้วย
มันหมดหรือยัง มันตัดให้
ตัดตลอดป่ะป๋า
ฮะ
ตัดตลอดไหมวะ
ตัดตลอด
ตัดตลอดโอ้โหแข็งแรงโดดขำเย้ยเลยวะ
โอ้
อ้าว ไม่มีหนอ
ไม่มีไม่มีดูนู่นดิเอานู่นมีไหม
อันนู้นไม่มี
พวกตัดหมดแล้ว
อันนู้นก็ไม่มีครับ
อืมเขาตัดไปเมื่อสองวันเนี่ย
เห็ดปวกว่าออกป่ะป๋า
นะ
เห็ดปวกไม่ออกเหรอ
ไหน
เห็ดปวกอะ
เห็ดผงไม่มีอ่ะ
เหรอ ตัดทุกมือครับนี่ ส่งลูกค้าทุกวัน เอาหนอนนั้นทำไมตัดทิ้งอะ
มัน
เน่าเหรอ
มันแข็งมันแข็ง หมดแล้วพวกตัดหมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
ฝุ่นฟังฝุ่นเนี่ยมีนอดินตัดแล้วเหรอทั้งหมด
ตัดหมดแล้ว
เหรอ
อืม
อ๋อทางนี้มี
อืม
เอ้ยข้ามไม่ได้
ไม่ต้องทำ
ฝั่งนี้ไม่มีครับเดี๋ยวไปเบิ้งฝั่งฝุ่นครับฝั่งฝุ่นไรอยู่
ปูเอาหน่อไม้ที่หนูโยนไปด้วยนะ
อืม
นั่นน่ะ
เขาตัดจนหมดแล้วลูก
อืม ไปเบิ้งกอทางฝุ่นครับ อันนั้นอันนั้นน้องใหม่เสียงไพ่บ่
นี่หน่อไม้ลวก
น้องไม่ลวง โอ้ยต้องมีต้นฝุ่นอีก
เหลือต้นเดียว
ก้อนนี่เบิดไป โอ้นี่นี่ก้อนนี่ เน่าไงเลย
มีมีต้นเดียว
อืม ตัดเลย หน่องามๆครับนี่ ตัดเลยครับตัดเลยตัดเลยชับชับชับ โชว์ อ่อนๆเลยครับโอ้สุดยอดเลย อ่า
อืมบาย
ปะโถ
อ่ะ ถือนม
หนูถืออีกอะ อันนั้นก็ยังไม่ได้
หมดแล้ว
พอแล้วมันเตี้ยลูก
ถือเลย
หมดแล้วไป
อ๋อ โอ้ถ้าหน้ามะม่วงมะม่วงโคตรมะม่วง
ไหน
นี่เต็มเลย
เหรอ
มะม่วงโคตรมะม่วง
โอ้เดี๋ยววันหลังเราไปหามาอยากกินมาหาซื้อ
นู่น เดือนสี่เดือนห้านู่นแล้ว
เออ หามะม่วงกับป๋าไปกินดีกว่า
ปู่ครับ
เห็ดน่าจะมีเนาะ
เห็ดไม่มี
ปู่
เหรอเห็ดปวกไงไม่ออกเหรอ
อืม
ปู่ไม่เอาหน่อไม้อันนี้เหรอ
ไหน
ตัดตัดตัดเดี๋ยว
โอ้ทุเรียนอีกสามปีก็ได้เก็บแล้วเนี่ย
อืม เรียนไปเยอะ
มะฮุงกับโอ้ขนาดต้นน้อยขึ้นน้อยใหญ่เถอะวะ ฮะ
นะ
มะฮุงไหมต้นเล็กๆแม่งลูกเต็มเลย
นี่เงาะ
อันนี้เงาะ
ใหญ่
ได้กินยังเงาะป่ะ
เงาะได้กินแล้ว
เหรอ
ปีนี้ก็ออก
ทุเรียนยังไม่ออกลูกสักต้นใช่ไหม
ยังยังยังมันน้อยอยู่นี่
อ๋อ
ปู่ไม่เอาหน่อไม้เหรอ
นี่ครับอันนี้เป็นบักนาว
พอแล้วหมด
โอ้ทุเรียนกับงาม
บักนาวไร้เม็ดในนี้ไม่มีเม็ด
เหรอ ทุเรียนก็หลายต้นเลยครับนี่ว่ามัน
ปู่ครับ
เฮ้ย
แล้วปู่ได้เอา
นี่ไงทุเรียนนั่นแหละแถวเนี้ย
โอ้ทุเรียน
ปู่ปู่ได้เอาหน่อไม้ตรงนู้นมาไหม
อีกสองปีก็ได้เก็บแล้วเนี่ย
เออ
ปู่ได้เอา
นี่ครับต้นทุเรียนงามๆเลยครับ
หน่อไม้ตรงนู้นมาไหมที่หนูโยนไปอ่ะ
โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ต้อง